Cloze Test นะคะ ข้อที่หนึ่งนะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ หก แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าเราสามารถดู choice ได้นะคะว่า choice ตรงนี้มันจะมีเป็นเรื่องของอะไร เราสามารถกะเกณฑ์ได้ หรือนะคะเราสามารถบอกอันแรกก็คือว่าเอ่อระบบแรกคือว่า เฮ้ย ประโยคนี้มี verb แล้วหรือยังนะคะ เราก็มาดูว่ามี have consider แบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเราอะก็โอเคแบบเหมือนกับว่าทำใจได้แล้วแหละว่า เฮ้ย อันเนี้ยนะมันก็จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่อง verb แล้วนะคะ เสร็จเราก็แอบมาดู choice ว่าเฮ้ยมันมี ly นะคะ แล้วมันก็จะมีพวก s แล้วก็จะมี er แบบเนี้ยมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเขาเรียกไงนะ adjective adverb นะคะอ่ะทีนี้ก็เข้าเลยอันนี้ใช้ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะเกี่ยวกับ adjective adverb แหละนะคะวิธีการทำก็คือเราไม่ต้องไปหา verb แท้ verb อะไรหรอก เราก็หันไปทางซ้ายแบบนี้มีเจอ verb to be ไหมไม่มีถูกไหมกากบาท หันไปทางขวาเจอ noun ไหมก็คือทางขวาคืออันนี้นะคะ ก็คือไม่เจอ noun กากบาททั้งสองอันเนี่ยก็เป็น adverb นะคะ แบบนี้ก็ตอบได้เลยคือ strongly นะคะ ส่วน more stronger เนี่ยผิดตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าข้อไหนมี more เนี่ยก็จะไม่มี er นะคะต่อมานะข้อที่สองอะจริงๆแล้วเราอะยังไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือเอาใส่ full stop ก่อนใช่ป่ะเสร็จแล้วเราก็จะเปิด that ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จะเปิด to นะเปิด while คือคำถามมันตรงนี้ถูกป่ะเราก็จะไม่ได้โฟกัสหลัง while นะคะเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอ่าความหมาย เพราะว่าทุกข้อในนี้มันจะเป็นความหมายเดียวกันถูกไหมคะอ่ะทีนี้เราอยากรู้เกี่ยวกับอะไรอ่ะคือในปกติแล้วอะประโยค while เนี่ยก็จะตามด้วยอะไร ก็คือเป็น S V while S V ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นข้างหน้าอย่างน้อยต้องมีหนึ่ง verb นะคะ แต่ประโยคนี้มันมี that ก็คือในหนึ่งประโยคมี verb หนึ่งตัวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติเมื่อไหร่ก็ตามที่มี that เนี่ยจะต้องมีสองตัว เอาใหม่นะคะ ในปกติแล้วเนี่ยในหนึ่งประโยคมี verb หนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมี that จะมี verb สองตัว แปลว่าไอ้ตรงที่ไฮไลท์เนี่ยที่พี่ลินจีหาเจอเนี่ยคือ verb แค่ตัวแรก เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งมันก็หายไปนะคะ อีกตัวหนึ่งมันก็หายไป เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคืออะไร หน้าที่ของเราก็คือจะต้องหา verb แท้ถูกไหมเพราะว่าในหนึ่งประโยคมี verb แท้หนึ่งตัว แต่ถ้าเกิดมี that จะมี verb แท้สองตัวนะคะ เราก็ต้องไปหา verb แท้ แต่แทนที่จะไปหาว่า verb แท้มันอยู่ตรงไหน เราก็จำไว้ว่า verb ไม่แท้เนี่ยมีสองรูปคือ verb ing กับ verb ช่องสาม เราก็จะตัด confirming ทิ้งก่อนนะคะอ่ะเสร็จแล้วตรงนี้มันแท้หมดแล้ว แท้ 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 ถูกไหมคะอุ๊ยตรงนี้ choice ซ้ำก็ตัดทิ้งไปแล้วกัน ก็เลยจะเหลือ หนึ่ง สอง สี่ นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูที่ตัว tense นะคะ วิธีดูง่ายๆคือดูตรงนี้ก่อน would apply ตรงนี้มันไม่ใช่ปัจจุบันแน่นอนมันคืออดีตนะ would will แล้วก็ would ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ confirmed confirmed มาต่อกันข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ยอ่ะสังเกตว่าพี่ลินจีจะพูดเร็วเพราะทำไม เพราะว่าเราลองดูกันว่าถ้าเกิดสมมติพูดเร็วเนี่ยนะคะ เราจะทำกันได้ไหม เพราะว่าข้อสอบตรงนี้มันต้องการอาศัยเวลานะคะ โอเค ในหนึ่งประโยคต้องมี verb หนึ่งตัวนะ announce แปลว่าประกาศใช่ไหมคะ แต่ว่าประโยคนี้มันจะมี that เข้ามาถูกไหม เพราะฉะนั้นประโยคนี้ต้องมี verb สองตัวก็คือคำว่า may start นะคะอ่ะแล้วต่อมา เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกับเรื่อง verb แล้ว เพราะว่ามันมันมันโอเคแล้วใช่ไหมมันมีครบแล้ว ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้มันเป็นบ้านของกลุ่มคำนามนะคะ บ้านของกลุ่มคำนามก็คือสมมติว่ามี and ขึ้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบ้านกลุ่มคำนาม ทีเนี้ยไปทางสุดท้ายคือ change บางคนอะคิดว่า change แปลว่าเปลี่ยนแต่จริงๆแล้วมันคือการเปลี่ยน เพราะว่า change เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งคำนามและ adjective เอ้ยขอโทษค่ะ ได้ทั้งคำนามและ verb นะคะอ่ะทีนี้เราก็แอบมาดูตรงนี้บ้าง อ๋อ officially เป็น adverb มี more อีกอะมี officially พวกนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่อง adjective adverb เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดู choice เลยอะเราก็จะมาเขียนว่าจำได้ไหมกฎที่บอกว่า ถ้าเกิดว่าหันไปข้างหน้าเจอ verb to be นะคะ ติ๊กถูกมีไหม verb to be ไม่มีกากบาท หันข้างหลังเจอ noun noun เนี่ยให้ดูตรงที่คำว่า policies นะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นคำนาม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นติ๊กหน้าหรือติ๊กหลังอันนึงเนี่ยนะคะ ก็จะตอบ adjective อ่ะตอบ adjective นะ เราก็จะมาดูอันที่เป็น adjective เช่น อันนี้ตัดทิ้งก่อน อันนี้ตัดทิ้งก็จะเหลือ official office แล้วก็ more official ถูกไหมอ่ะ ทีนี้ office เนี่ยน่าจะตัดไปเลย เพราะว่าจากความหมายแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสำนักงานนะคะเสร็จแล้วข้อ สาม กับข้อ สี่ สมมุติว่าน้องๆเนี่ยนะคะไม่สามารถแปลได้ว่า official แปลว่าอะไรนะคะ ก็ให้น้องๆใช้เทคนิคที่บอกว่าการเปรียบเทียบเนี่ยนะคะ ก็มาดูว่าเขามีการเปรียบเทียบกันหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดสมมติ choice มันมีเรื่องการเปรียบเทียบเนี่ย มันจะมีกล่าวประมาณ สอง อันนะคะ ดูดีๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวลบก่อน อ่ะนะคะอ่ะมาดูกันค่ะ Sweden government ประกาศว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นตื้อๆๆๆอะค่ะเราไม่พยายามไม่แปลกัน เพราะฉะนั้นจากสังเกตที่น้องๆอ่านเอาใหม่หนึ่งรอบนะคะ Sweden government นะคะ รัฐบาลของสวีเดนเนี่ยประกาศว่าการเปลี่ยนแปลงทาง policy นะคะ ที่อาจจะเริ่มต้น Sweden's application เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ได้มีการเปรียบเทียบ พอมันไม่ได้มีการเปรียบเทียบปุ๊บ มันก็จะตอบข้อที่ สาม แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาดูกันข้อที่ สี่ นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะเทคนิคของพี่ลินจีคือพยายามที่จะไม่ให้ไปดูตัว choice ก่อนนะคะ เราก็เปิด as พอ as ตรงนี้มันจะแบบเป็นบ้านของมันนะ ก็คือตามหลังด้วยคำนามนะคะ เสร็จแล้วถ้าเกิดข้างหลังสุดเป็นคำนามเนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็น adjective เห็นไหมแค่นี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะ adjective ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยตรงนี้ก็ยากแล้ว สมมุติในกรณีที่แบบสมมุติถ้าเกิดเป็นสอบ เก้าสามมาหรือที่เขาเรียกว่า A level อย่างเงี้ย อะไรที่มันแบบเราแบบแค่มองเรายังไม่รู้เลยว่า choice คืออะไรอ่ะ พี่ลินจีก็แนะนำให้ไปข้อที่ ห้า นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติน้องๆรู้นะคะอ่ะอย่างเช่น findings อ่ะ อันเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผลลัพธ์นะคะ อันเนี้ยก็ไม่ใช่เพราะเป็นคำนาม แต่อันเนี้ยน่าจำไว้มากเลยนะ found ไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะ found แปลว่าพบนะคะ finding finding ก็คือการหา มันก็ไม่ใช่ คือมันเป็น adjective ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือลองดูดีๆนะ since Norway Denmark and Ireland join NATO as ก็คือเขา join Denmark Ireland join NATO เนี่ยในฐานะ ถูกไหม ในฐานะที่เป็นอะไรสมาชิกแบบกำลังหาก็ไม่ใช่ถูกไหมคะ ก็เอาตัดทิ้งไป อันนี้มันก็จะตอบเป็น founding founding members นะคะสาเหตุที่ตอบสี่ไม่ได้เพราะว่าเออตรงเนี้ยมันเป็น adjective ใช่ป่ะ แล้ว adjective อ่ะมันไม่ควรเติม s นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบคำว่า founding members และที่สำคัญที่ต้องจำคือคำว่า findings อ่ะมันจะแปลว่าผลลัพธ์หรือผลการทดลองแบบนี้นะคะข้อต่อไปค่ะคือข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเนี่ยจากการที่ดูเป็น choice แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของความหมาย แปลว่าอะไร แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราทำข้อแบบนี้นะคะ เราจะต้องอ่านก็คือพี่ลินจีแนะนำคือเราเขียนไปเลยแบบนี้ NATO ratification ทำไมถึงไม่แปลรู้ป่ะ เพราะว่าพี่ก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วน้องแปลเป็นหรือเปล่าใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้ในสิ่งที่แบบเออสมมุติว่าน้องๆอยู่คนเดียวอะแล้วทำไม่ได้ทำยังไงใช่ป่ะ เราก็บอกสามารถอ่าใช้ take ก็คือ หนึ่ง ปีนะคะ ก็คือไอ้เจ้า NATO ratification เนี่ยสามารถใช้ หนึ่ง ปีเลยนะ เราเห็นภาพนะคือใช้เวลา take ก็คือใช้เวลา หนึ่ง ปี จุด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  Parliament อ่านไม่ออกอีกใช่ป่ะอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าต้องเริ่มท่องศัพท์ได้แล้วนะ Parliament เนี่ยต้องการ approve อนุมัติ to approve อนุมัติ new members นะคะ NATO ratification เนี่ยสามารถใช้เวลาระยะเวลา หนึ่ง ปีเลยนะ The Parliament of all สามสิบ NATO อ่ะ need to approve ต้องอนุมัติ ถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงกลางคืออะไร เพราะฉะนั้นตรงกลางคืออะไร คือข้างหลังอ่ะถ้าเกิดสมมติว่ามีมีเกี่ยวกับเรื่องของอ่าตัวที่เป็นโครงสร้างอ่ะก็จะรู้ว่าเนี่ยคือ S ถูกป่ะเนี่ยคือประธานนี่คือ verb เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหลังตรงนี้จะต้องตามด้วย S V แล้วอะไรล่ะที่ไม่ตามด้วย S V ใช่ป่ะก็คือ despite เพราะ despite ตามด้วยคำนาม due to ตามด้วยคำนามก็ไม่ใช่เพราะว่าอย่าลืมนะประโยคตรงนี้ที่ที่เมื่อกี้เราอ่านมาข้างหลังมันคือประโยค เพราะฉะนั้นในโครงสร้างที่ตามด้วยประโยคก็จะมีอยู่แค่ข้อ สอง กับข้อ สี่ นะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับว่าเพราะว่า as เนี่ยมันแปลว่าเพราะว่า as มันแปลได้สองความหมายคือเพราะว่ากับถึงแม้ว่าเอ้ยขอโทษเพราะว่ากับในฐานะที่นะคะ although ก็คือถึงแม้ว่า เสร็จแล้วเราทำยังไงเราก็เอาเพราะว่ามาใส่เลย เพราะว่ากับถึงแม้ว่ามาใส่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือจะเป็น NATO ratification สามารถใช้เวลา หนึ่ง ปีนะ can take ก็คือโหต้องใช้เวลา หนึ่ง ปีนะคะ เพราะว่า Parliament ของ สามสิบ ประเทศเนี่ยต้องอนุมัตินะคะ เพราะฉะนั้นอย่างข้อนี้ก็จะตอบเพราะว่าหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า due to ค่ะ ข้อต่อไปนะคะคือข้อที่หกอ่าข้อที่หกเนี่ยจากดู choice เนี่ยมันเป็นเรื่องของ pronoun นะคะ เทคนิคง่ายๆเลยคือว่า pronoun เนี่ยอย่างน้อยควรอ่านประโยคนั้นนะดูดีๆนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าประโยคนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ however เพราะว่า however มันเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างหลังมันเป็นประโยคนะคะ ก็คืออ่านแบบนี้ Turkey surprise อ่ะเวลาเราอ่านแล้วบอก Turkey surprise ally ของเขา นะคะ เพราะว่าตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็น pronoun นะ pronoun มันก็จะแบบของเขา คือในภาษาอังกฤษอะมันก็คือ เอ๊ย ภาษาไทยมันก็คือเขาแหละนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยมันก็จะแบบเขาไหนเขาผู้หญิงเขาผู้ชายเขาหลายคน หรือว่าเขาที่เป็นสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกว่าเอออะไรของเขา แล้วเราค่อยมาดูว่าของเขาคือของอันไหนนะคะ แต่เราอ่านจบนิดนึงก็คือว่า Turkey อะ surprise อะไรของเขาเมื่อ it said it had reservation นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย airline ของเขาอ่ะก็คือ Turkey นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น its airline นะคะ ข้อต่อไปนะคะคือข้อที่หกอ่าข้อที่หกเนี่ยจากดู choice เนี่ยมันเป็นเรื่องของ pronoun นะคะ เทคนิคง่ายๆเลยก็คือว่า pronoun เนี่ยอย่างน้อยควรอ่านประโยคนั้นนะดูดีๆนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าประโยคนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ however เพราะว่า however มันเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างหลังมันเป็นประโยคนะคะ ก็คืออ่านแบบนี้ Turkey surprise อ่ะเวลาเราอ่านเราบอก Turkey surprise อะไรของเขานะคะ เพราะว่าตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็น pronoun นะ pronoun มันก็จะแบบของเขา คือในภาษาอังกฤษอะมันก็คือ เอ๊ย ภาษาไทยมันก็คือเขาแหละนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยมันก็จะแบบเขาไหนเขาผู้หญิงเขาผู้ชายเขาหลายคน หรือว่าเขาที่เป็นสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกว่าเอออะไรของเขา แล้วเราค่อยมาดูว่าของเขาคือของอันไหนนะคะ แต่เราอ่านจบนิดนึงก็คือว่า Turkey อะ surprise อะไรของเขาเมื่อ it said it had reservation นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย airline ของเขาอ่ะก็คือ Turkey นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น its airline นะคะ